สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่เราจะมารีวิว งานฝีมือที่วางอยู่บนโต๊ะเหล่านี้กันค่ะ อันนี้ก็คือที่คั่นหนังสือนะคะ ซึ่งทำมาจากผ้าสักหลาด แล้วเรานำมาตัดเย็บให้ได้รูปเป็นรูปแบบต่างๆออกมานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีวิธีการใช้งานยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็แต่ละชิ้นจะมีความแตกต่างเหมือนกันหรือต่างกันยังไงนะคะ มีความพิเศษตรงไหนบ้างนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากชิ้นแรกกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่เบสิกที่สุดนะคะ ก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยที่คั่นกระดาษก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เวลาที่เรามีหนังสือมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่คั่นกระดาษของเรา ที่คั่นหนังสือ โทษค่ะ ที่คั่นหนังสือนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถใช้วัสดุต่างๆหลากหลายนะคะ ที่จะนำมาทำที่คั่นหนังสือได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าสักหลาดซึ่งมันจะนิ่ม เวลาเราจะทำตกแต่งลวดลายอะไรนะคะ มันก็จะง่าย และผ้าสักหลาดก็มีสีสันที่หลากหลาย ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ทำเป็นที่คั่นกระดาษได้นะคะ ที่คั่นสมุดที่คั่นหนังสือแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดา อันนี้เราจะใช้ผ้าสักหลาด2ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกก็คือเราจะปักลาย แล้วก็นำอีกชิ้นหนึ่งมาประกบ แล้วเราก็จะเย็บริมตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถนำมาใช้งานได้แบบเบสิกเลย แบบธรรมดาเลยนะคะ อย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ย เราก็จะใช้ตัวนี้ใช่ไหมคะ คั่นไว้แบบนี้ ตอนนี้เรามีที่คั่นกระดาษเพิ่มขึ้นมา เราก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน นี่นะคะ มันก็จะโผล่มาแบบนี้ เราจะให้โผล่มาแบบนี้ หรือว่าเราจะนำมาไว้ด้านในแบบนี้เลยก็ได้นะคะ มันอาจจะมีความหนานิดนึงลองเทียบกันดูนะคะ ซึ่งมันจะทำให้หนังสือเราไม่เสียหาย สมัยก่อนถ้าเราไม่มีที่คั่นกระดาษบางทีเราก็จะเป็นการพับตรงมุมกระดาษนะคะ ตรงนี้มันก็ทำให้เสียรูปทรงไปนะคะ ต่อไปชิ้นที่2นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ 2ชิ้นนี้นะคะ ต่างกันตรงที่ชิ้นนี้เราทำจากผ้าสักหลาดทั้งชิ้นนะคะ ส่วนชิ้นนี้เราทำจากตรงนี้นะคะ แล้วมันจะเป็นริบบิ้น ซึ่งตรงส่วนริบบิ้นตรงเนี้ย เมื่อเราตัดหัวและท้ายมันอาจจะรุ่ยได้ แล้วก็เราก็จะนำมาตกแต่งเป็นตัวการ์ตูนเล็กๆแบบนี้นะคะ เย็บประกบปิดหัวปิดท้ายกันรุ่ยนะคะ เราก็จะได้ที่คั่นหนังสือน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะทำง่ายๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นริบบิ้นอะไรที่เราเหลือใช้เราก็สามารถนำมาทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนชิ้นนี้นะคะ เราทำจากผ้าสักหลาดทั้งชิ้น ข้างบนเนี่ยจะเป็นการตัดผ้าสักหลาด2ชิ้น แล้วนำมาเย็บประกบกันแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเย็บธรรมดาตามแนวแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างเราก็ใช้2ชิ้นเช่นเดียวกันนะคะ เย็บปิดประกบกันแบบนี้ ส่วนตัวนี้นะคะ เราจะใช้ผ้าสักหลาดแค่ชิ้นเดียว พอเราใช้ชิ้นเดียวเนี่ย ถ้าเราไม่เย็บริมเนี่ยนะคะ มันไม่ได้ลุยแต่ว่ามันจะนิ่ม มันจะอ่อน ซึ่งการใช้งานอาจจะทำให้เราใช้งานได้ไม่คงทนนะคะ แบบนี้มันก็จะแข็งแรงกว่านะคะ แล้วก็จะใช้งานได้นานกว่า อันนี้เราก็สามารถจะใช้ได้คั่นได้เหมือนกันนะคะ เวลาเราใช้เราก็โผล่หัวมันออกมาแบบนี้นะคะ นี่เราก็คั่นไว้แบบนี้ได้ เล่มหนึ่งเราก็สามารถใช้ได้หลายๆอันเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็คั่นกระดาษไว้แบบนี้นะคะ ต่อไปชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็จะใช้งานคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็นเชือกนะคะ เราก็จะทำเป็นถ้วย อันนี้เป็นถ้วยกาแฟ ถ้วยชานะคะ มีถุงชา แต่ชิ้นนี้เวลาที่ห้อยออกมาข้างนอกมันก็จะห้อยออกมาแบบนี้นะคะ ลองมาดูกันเนาะ นี่มันก็ เวลาเราคั่นไว้เราก็จะดึงมานิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ มันก็จะห้อยออกมาแบบนี้ ก็น่ารักไปอีกแบบ เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วน2ชิ้นนี้นะคะ จะคล้ายกัน ซึ่งเราสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบนะคะ อันนี้ก็คือจะไว้คั่นตรงมุม แทนการพับ สมัยก่อนที่เราพับ ตอนนี้เราไม่ต้องพับแล้ว เราสามารถใช้ตัวนี้เสียบเข้าไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน นี่นะคะ เราใช้ผ้าสักหลาด2ชิ้น อันนี้เวลาเราจะใช้นี่นะคะ แล้วก็จะคั่นไว้จริงๆจะใช้คั่นแผ่นเดียวก็ได้ หรือว่าเราจะให้มันหนานิดนึงก็ได้นะคะ เพราะเราต้องการบ่งบอกอยู่แล้วว่าฉันอ่านถึงหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เอาสอดไว้ตรงมุมแบบนี้นะคะ มันก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็เช่นเดียวกัน นี่นะคะ อันนี้เราจะไว้ด้านบนหรือไว้ด้านล่างก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองฝั่ง นี่นะคะ ก็จะออกมาแบบนี้ รูปแบบนี้นี่นะคะ อันนี้จะสังเกตเห็นว่าชิ้นนี้เราใช้2ชิ้นเช่นเดียวกัน แต่ว่าเราไม่ได้เย็บตรงนี้นะคะ เราจะเย็บแค่ด้านนี้กับด้านนี้ จริงๆเราจะเย็บส่วนตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ แต่อันนี้ลองไม่เย็บดู ซึ่งมัน จะมีความบางความอ่อนนะคะ แต่ถ้าเราเย็บจะเหมือนชิ้นนี้ อันนี้เราเย็บตรงมุม ซึ่งมันจะมีความคงทนและแข็งแรงกว่า เวลาที่เรา ใช้งานก็ จะง่ายกว่าแบบนี้นะคะ ก็ได้แบบนี้เลย นี่นะคะ ชิ้นนี้ก็เช่นเดียวกัน นี่นะคะ แล้วก็ เสียบไปตรงมุมแบบนี้ ต่อไปนะคะ ชิ้นนี้ 3 ชิ้นนี้นะคะ จะเป็นชิ้นที่เรา มียาง ยืดติดด้วย อันนี้จริงๆยางยืดจะมีหลายๆสีนะคะ หากใครทำมันก็สามารถซื้อสีอื่นได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือเราตัดมาจากเส้นใหญ่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า ไม่มีก็เลยใช้ ตัวนี้ตัดมาแทน อันนี้นะคะเราก็สามารถจะ เดี๋ยวนะคะ จะรัด ด้านหน้าแบบนี้ อย่างนี้นะคะ รัดเล่มเพื่อไม่ให้มันเปิดแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าสมมติว่าใครจะนำมาคั่นข้างในนะคะ สมมุติว่าอ่านถึง หน้านี้แล้วอย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะต้อง ใช้วิธีการ รัดทั้งหมดแบบนี้นะคะ ไม่สามารถรัดเป็นแผ่น2แผ่นบางๆได้นะคะ เพราะว่า ยางยืดตัวนี้มันจะทำให้กระดาษโค้งงอ แล้วก็ต้องรัดไว้แบบนี้เลยนะคะ หนาๆแบบนี้ แล้วก็รู้ว่าเราอ่านถึงหน้านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนชิ้นต่อไปชิ้นนี้ชิ้นนี้ก่อน ชิ้นนี้นะคะ เราก็ใช้ รัดด้านนอก อย่างนี้ นะคะ ได้เช่นเดียวกัน ความพิเศษของชิ้นนี้ก็คือตรงนี้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ซึ่งเวลาที่เราจะนำมารัดด้านใน ตรงนี้นะคะ สมมุติว่าเราอ่านหนังสือ สมมติอย่างนี้นะคะ เราอ่านหนังสือถึงตรงไหน เราสามารถนำมา มาร์กไว้ได้ อย่างเช่นเราอ่านถึงบรรทัดนี้เราก็เลื่อนมันไว้ที่บรรทัดนี้ตรงนี้นะคะ เราจะเลื่อนไปซ้ายขวาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็จะมีความพิเศษตรงที่มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แบบนี้นะคะ เราก็สามารถ ใช้ได้เช่นเดียวกัน อีกชิ้นหนึ่งชิ้นนี้นะคะ ก็จะเป็นชิ้นที่เหมือนกระเป๋า ตรงนี้เราสามารถใส่ปากกาดินสอได้เช่นเดียวกัน ถ้าเราจะใช้ไว้ข้างในก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันอาจจะใส่อะไรได้ไม่เยอะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะพองหนาขึ้นมา อาจจะใส่ปากกาได้นะคะ แต่ใส่แว่นตาไม่ได้ แต่ถ้าเรา รัดด้านส่วนด้านนอกอย่างนี้นะคะ แบบนี้เนี่ยเราสามารถจะใส่ปากกาดินสอก็ได้ ถ้าใส่ปากกา ดินสออะไรพวกนี้ก็จะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เราก็ใส่ได้เก็บไว้ได้ หรือว่าถ้าเราใส่เป็นแว่นตา นี่นะคะ แว่นตามันจะมีความนูนความโค้งขึ้นมาก็ใส่ได้เช่นเดียวกัน แต่ไม่สามารถจะเก็บไว้ด้านในได้นะคะ เพราะว่ามันมีส่วนนูนโค้งที่ค่อนข้างสูงขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าสักหลาดที่เราตัดเย็บแล้วเช่นเดียวกัน ถ้าใครชอบลวดลายก็สามารถแต่งลวดลายได้ แต่ถ้าไม่ชอบเราก็สามารถทำเรียบๆแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ไว้ใช้งานได้แบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็หวังว่า ทุกคน จะทำได้นะคะ เผื่อถ้าใครอยากทำที่คั่นกระดาษก็จะเป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งที่มอบให้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ